สภาพบ้านตอนนี้ก็ต้นไม้เต็มเลยค่ะตาตายายจัด คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของคุณแม่นะคะ เสร็จแล้วค่ะขึ้นบ้าน สวนให้ตาตาเช้านี้ ก็เตรียมตัวจะกลับแล้วค่ะกลับเที่ยง เอ่อก็บอกพี่ชายว่าทำเสร็จแล้วก็รื้อหลังเดิมลงมาตาตาแกยืนกระต่ายขาเดียวแกก็ไม่ยอมรื้อนะคะ เพราะว่า แกบอกว่าเก็บเอาไว้ให้ลูกให้หลานดูเป็นรอยมือรอยตีนแก แล้วพี่ชายก็บอกว่าปวกมันกินเพื่อลูกหลานจะโตหนูพูดถึงแกก็ลงมาก็ยังเดินขึ้นเดินลงแกขึ้นทั้งวันค่ะ แต่ก็บ่นว่าปวดขาเก็บขายายเหมือนกันค่ะ ปวดขาเก็บขา ยายแกก็เต้นกับอาสองคนค่ะ หลังจากแขกกลับหมด คุณแม่ก็ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศแขกเยอะนะค่ะ ก็ไม่เยอะหรอกสิบกว่าคนไม่ได้เอา ใครไกลค่ะ เอาแต่ญาติพี่น้องมา คนไหนว่างก็มาคนไหนไม่ว่างก็ไม่มาค่ะ ก็จัดไปค่ะ หมดหน้าที่ลูกและลูกก็จะได้เดินทางกลับค่ะ เดี๋ยวพี่ชายก็มารับตอนเที่ยง เพราะว่าขึ้นเครื่องก็บ่ายสองก็น่าจะทัน ก็เก็บบรรยากาศ คลิปที่อยู่อีสานฝาก เอฟ ซี ค่ะ ทำหน้าหน้าที่ลูกเสร็จแล้วก็ต้องเดินทางไปหาตังตังหมดแล้ว อันนี้ก็ให้พี่สะใภ้ถ่ายมาให้ดูนะคะ สภาพบ้านว่าเป็นยังไง แกก็ถ่าย ช่อมะม่วงมาให้ดูน้ำลายสอเลยค่ะ เห็นบรรยากาศแล้วก็คิดถึง ตัวอยู่สมุยแต่ใจอยู่กับพ่อกับแม่ โทรหาทุกวันค่ะ แต่ว่าพ่อกับแม่แกก็จะนอนอยู่นาตลอด แม่ก็จะเข้ามาบ้างวันไหนวันพระ วันไหนวันหวยออก <laughs> อันนี้เป็นกิจกิจ กิจกรรมของแก ตอนนี้ก็บ้านก็เต็มทุกซอยนะคะ ตาตายายยายแกจัดสวนเองค่ะ ห้ามบ่นนะคะว่าไม่สวยต้องบอกว่าสวย เดี๋ยวมีนอยค่ะ เอาตามที่ ชอบใครชอบมันชอบของแกสไตล์ คนแก่ ให้พ่อกับแม่อยู่ และสบายใจ พี่สะใภ้แกก็ถ่ายมุก อ่า ก็เรียกว่าอะไร สายช้ามากเลย มีบ่นนะ มีบ่นนะ เขาถ่ายมาให้ดูมีบ่นด้วย แกก็ จ้องเอาแต่ บ้านหลังน้อยตาตา แกไม่เพนไปเอาหลัง เก่าด้วยนะ แกก็เพนเอาแต่ตรงนั้นค่ะ เอาแต่ตรงนั้นค่ะ ตรงนั้นนะคะ <laughs> อันนี้หน้าเถียง หน้าเถียงหน้าน้อย เออ เถียงนี่ตาไอ้ลุงแกมาขึ้นบ้านแกบอกว่าไม่ให้พูดเถียง เถียงมันจะเถียงแต่กัน แกบอกให้ให้พูดว่าบ้านสวน แล้วก็เลยบอกว่าบ้านสวน ห้ามบอกว่าเถียงนา ให้บอกว่าบ้านสวน มันจะไม่ได้เถียงกัน ลุงแกบอก อันนี้ก็ แพะค่ะ ซื้อไว้ให้พี่ชายเลี้ยง เอาไว้เป็นเพื่อนหลานๆ พอหลานฝั่งนี้กลับก็พอได้
มาด้วย
ดู พอได้มี บอกให้พี่ชายขยายเยอะๆให้เต็ม ฟาร์มไปเลยให้ ตอนนี้ก็มีอยู่เก้าตัว ถ้าออกลูก
กินสักนั่นบ่เนาะ
ปีหนึ่งสองครั้งก็จะได้เยอะอยู่นะคะ บอกให้พี่ชาย สู้ๆ
บ่ติดสามตัว
สงสารเหมือนกันแหละ ไหนจะกรีดยางไหนจะเลี้ยงแพะ
อีน่ะเซิงนะฮะ
ต้องขยันค่ะ
ซ่อนอี
ลูกสอง
มันแม่นให้บักกุตีเซิงคุ้มเซิงรู้นี่
ขี้เกียจไม่ได้
อยู่ใกล้มันบ่ได้เลย
งานคือเงินเงินคืองานค่ะ
ตีนกอดึงมาเลยบ่ฮะ
ไม่ขี้เกียจก็มีตังค์ ขี้เกียจก็ไม่มีตังค์ค่ะ นี่ก็บอกให้พี่สะใภ้เปิดช่อง YouTube ลองสมัครดู อาเป็นคนบอกอันไหนทำไม่เป็นก็ถามอา อาก็บอกค่ะ วิธีทำยังไงก็เปิดส่งคลิป YouTube อาจารย์ที่สอนเปิดสมัคร YouTube ค่ะ ว่าทำยังไง ก็บอกให้แกสมัคร แกก็เปิดได้แล้วนะคะ แกก็ตั้งชื่อช่องว่าสาวลาวพลัดถิ่นค่ะ แกก็โชว์ ช่อมะม่วงเนาะ มองไปเห็นช่อมะม่วงก็แวะมาหาช่อมะม่วงก่อน น้ำลายสอแล้วค่ะ เขาก็เก็บดอกกระเจียวโชว์เราด้วยนะคะ อ้าวคุณแม่นำเสนอค่ะ ไอ้ดอกกระเจียวเนี่ยปลูกตั้งแต่โควิดล็อตแรกเลยค่ะ ซื้อหัวไอ้นั่นน่ะ หัว หัวดอกกระเจียวหน่อมันน่ะ กิโลละห้าร้อย แล้วให้แม่ไปปลูกเดี๋ยวนี้แม่ได้กินทุกปีเลย ขยายเอาหัวมันน่ะขยายออกไปเรื่อยๆค่ะ คือคุ้มมากเลย พ่อก็ชอบ แม่ก็ชอบ เราก็ชอบ เพราะว่ากินกับน้ำพริกสมัยเด็กๆแม่แกจะลวกดอกกระเจียวแกจะซื้อมาห้าหกเจ็ดแปดต้นอะไรอย่างเงี้ย เขาไปถอนมาจากชัยภูมิอะไรอย่างเงี้ย เอามาขายที่ตลาด แม่ก็จะซื้อมาทีละกำ เอามาลวกจิ้มน้ำพริกกิน น้ำพริกปลาป่นหรือว่า เอ่อ ป่นปลาทูป่นปลาดุกปลาช่อนเนี้ย อร่อยมากค่ะ ของชอบเลยกับลวกข่า แม่ชอบมากเลยค่ะ คุณแม่ก็ฝากติดตามช่องของ พี่สะใภ้ด้วยนะคะ พี่สะใภ้แกชื่อสาวลาวพัดถิ่นพัดคือพอพานไม่หันดอเด็กนะคะ ไม่มีลอลิงค่ะ ก็จะมีรูปแกกับลูกลูกสาวแก สองคน ฝากติดตามด้วยค่ะ แล้วก็ฝากติดตามช่องของน้องเลล่าพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ฝากความคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนค่ะ ที่ไม่ลืมกัน คุณแม่ก็จะกดเข้าไปดูแล้วติดตามทุกคนที่เข้ามาทักทายคุณแม่นะคะ เพื่อนเก่าคุณแม่ก็ทยอยจะไปเยี่ยมทุกคนค่ะ ถ้าไม่เห็นก็ทักคุณแม่ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก